นี่นะครับ เบามากนะครับน้ำนะครับ เดี๋ยวจะไปแก้ปัญหาให้ดูนะครับ เปิดวาล์วจนหมดนะครับ น้ำก็ไหลแค่นี้นะครับ คือต่อสายยางไป สายยางแทบไม่ไหลเลยนะครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมีเคล็ดลับดีๆนะครับ เกี่ยวกับท่อน้ำประปาเรานะครับ สาเหตุที่ผมถอดนะครับ ก็เป็นอยู่ที่ตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นกรองของกันสิ่งปฏิกูลนะครับ เข้าตามท่อน้ำเรานะครับ เป็นกรองที่น้ำจะเข้าไปในมิเตอร์น้ำเรานะครับ ตัวนี้นะครับคือเมื่อผมเปิดแล้วน้ำใหม่ๆครับ น้ำจะพุ่งแรงมากครับ ตัวนี้นานแล้วนะครับ น้ำก็จากที่พุ่งนะครับ ก็ไหลไม่แรงนะครับ ก็สาเหตุก็ตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมเห็นกรองไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะถอดกรองมาทำความสะอาดนะครับ เป็นกรองกันสิ่งสกปรกแล้วก็ตะกันนะครับ ที่จะเข้าไปในมิเตอร์น้ำเรานะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับสำคัญมากนะครับ บางคนนะครับแบบโอ้มันตันใช่ไหมก็ถอดกรองทิ้งไปเลยนะครับ ขอบอกนะครับอย่านะครับ อย่าถอดทิ้งนะครับ ถ้าถอดทิ้งนะครับ ผมรับรองนะครับ ไม่เกินเดือนนะครับ ท่านจะได้เปลี่ยนมิเตอร์น้ำใหม่เลยนะครับ เพราะว่าตะกันนะครับก็จะเข้าไปเกาะข้างในฟันเฟืองมิเตอร์นี้นะครับทำให้มิเตอร์เราเสียนะครับ คือเน้นย้ำครับ ห้ามถอดกรองตรงนี้ออกเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าคราบตะกันของหินปูนนะครับ นี่ครับหินปูนนะครับ เห็นไหมครับข้างใน นี่ครับดูครับก็มีรูให้น้ำผ่านแค่ 4-5 รูนะครับที่เหลือตันหมดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดกรองออกมาล้างนะครับมาทำความสะอาด ให้ น้ำผ่านได้ทุกรูนะครับ แล้วก็จะเอากลับใส่ไว้ที่เดิมนะครับ จะไม่ถอดทิ้งนะครับถอดทิ้งแล้ว พังทันทีนะครับไม่เกินเดือนนะครับพังเลยครับมิเตอร์น้ำเราเพราะ หินปูนนะครับ ครับและนี่คือ การ ผมทำความสะอาดออกมาเรียบร้อยครับดูนะครับ จะไม่มีตัน รูเลยนะครับ คือห้ามถอดออกเป็นเด็ดขาดนะครับ แล้วถอดกรองตัวนี้ออกนะครับแล้วถอดกรองตัวนี้ออก จบกันเลยนะครับมิเตอร์น้ำเรา กลับบ้านเก่าเมื่อนั้นนะครับเพราะว่า คราบหินปูนนะครับคราบหินปูนคราบตะกัน ก็จะเข้าไปเกาะในฟันเฟืองตัวมิเตอร์น้ำเรานะครับ แล้วก็ จากที่เราถอดแล้วก่อนใส่นะครับอย่าลืม เอาเทปพันเกลียวพันด้วยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้พันนะครับ นี่นะครับเราผมจะ เอาเทปพันเกลียวพันนะครับการพันก็ พันให้ถูกวิธีนะครับ ก็ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็ เอาเทปพันเกลียวพันขึ้นไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าพันไม่ถูกวิธีนะครับยิ่งพัน เทปก็จะยิ่งยาวออกอย่างนี้นะครับ คือนี้พันถูกต้องนะครับวิธีการพันเทปพันเกลียวที่ถูกต้องนะครับ นี่เราพันนี้เราจะดึง แน่นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็กด ติดตามกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์ Channel ช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ